มนะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ อีซ้าย Studio นะครับ ใช้คำว่าคุยหลังเกมนะ <laughs> จัดมาเหมือนเดิมนะครับ นานๆทีจะได้คุยหลังเกมอีกสักทีนะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหลังเกมสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ทัพปีศาจแดงนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่การันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อคืนพวกเขาเปิดบ้านชนะทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไปได้ 4 ประตูต่อ 1 เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆของเกม และก็ดูฟอร์มการเล่นของนักเตะแต่ละคนนะครับว่า หลังจบเกมเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิม ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio นะครับ เพราะหนึ่งการกดไลค์มีค่าสำหรับพวกเรามากนะ ถ้าอย่างไงฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ เรามาดูรายละเอียดหลังเกมกันเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องรอช้าครับเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพวกเขาเปิดบ้านเจอกับทางเชลซีนะครับ เงื่อนไขก่อนเริ่มเกมเนี่ยต้องใช้คำว่า ทำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพวกเขาต้องการแค่ 1 คะแนนเท่านั้นนะครับ เพื่อจะการันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งดูจาก line up เนี่ยยูไนเต็ดเองเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะ นักเตะหลายๆตัวลงเหมือนเดิมครับ คาเซมิโร อีริกเซน ซานโตส ซานโช หรือแม้กระทั่งมาเซียล ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดเองเนี่ยมีรายชื่อตัวสำรองนะครับ แต่ยังไม่100%ส่วนของทางเชลซีเนี่ยแหละครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยครับ เพราะว่าลูกทีมของทางแฟรงค์แรมพาร์ดเองเมื่อวานนี้ใช้สายเยาวชนแบบเต็มๆนะครับ เอาตัวทั้งตัวมูเดเก้ มูริต คอนเนอร์ กาเรเกอร์ ชูโวบูเมกา เอนโซ เฮอร์นันเดส พวกนี้คือเอาสายเลยและคู่เซนเตอร์เลือกใช้โฟฟาน่ากับทางชาโลบ้าด้วยนะ ซึ่งถือว่า เป็นอะไรที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าสถิติของการยืนของทางชาโลบ้ากับทางโฟฟาน่าไม่ดีเท่าไหร่ แล้วสุดท้ายเนี่ยเริ่มเกมขึ้นมากลายเป็นทางเชลซีนะครับที่ดันเล่นดีซะงั้นนะ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ดีกว่า มีจังหวะขึ้นบอลจากริมเส้นดีกว่า แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้คำว่าได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะฟรีคิกของทางคาเซเมโร่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัดจังหวะเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ลูกฟรีคิกเนี่ย ทางเชลซีเองพวกเขาใช้คำว่ามีโอกาสยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-3 ครั้งจ่อๆหน้าประตูนะ ทั้งฮาแวร์ตและมูริตในช่วงนาทีที่ 3 ถึงนาทีที่ 5 นะครับ ส่วนยูไนเต็ดเองมาได้ลูกขึ้นนำจากจังหวะฟรีคิกของทางคาเซเมโรแล้วกลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นง่าย เล่นง่ายเลยมันจะมีอยู่ 2 อย่างคือยูไนเต็ดเล่นง่ายกับยูไนเต็ดเล่นช้าเหมือนกันไม่มีผิดนะ หลังจากนั้นยูไนเต็ดมาได้ลูกที่ 2 ก่อนในช่วงจบครึ่งแรกนะครับ ลูกนี้ต้องยอมรับแล้วก็ชมความยอดเยี่ยมของเดอะแบกเหมือนเดิมครับคาเซเมโร่ ยกบอลให้กับทางเจดอนซานโชหลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปแล้วก็จ่ายจ่อๆให้กับทางอองโตนี่มาซิยาวนะถือว่าจบเกม 2-0 นี่เกมน่าจะเป็นของทางยูไนเต็ดหมดเลยครับส่วนในช่วงครึ่งหลังเริ่มขึ้นมาเกมก็ยังค่อนข้างสูสีครับรูปเกมยังเป็นเชลซีนะเชลซีของแฟรงค์แลมพาร์ดเมื่อวานนี้ในระบบ 4-3-3 ต้องยอมรับนะครับว่าเด็กๆแม่งเล่นกันดี speed สภาพร่างกายความฟิตจังหวะขึ้นบอลดีทุกอย่างได้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวคือโชคชะตาเลยคือโอกาสยิงของเชลซีมีค่อนข้างบ่อยครั้งเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ค่อนข้างเยอะลุคชอนี่โดนเผาหัวไหม้เลยนะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ประตูแล้วมาเสียลูกจุดโทษในนาทีที่ 73 เป็นทางบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแตะรอดขาทางโฟฟาน่าแล้วโฟฟาน่าทำฟาวล์กลายเป็นบูโน่ครับราชาเขย่งของเราลุกขึ้นมายิงเข้าไปนำ 3-0 แล้วหลังจากนั้นเกมของเชลซีคือถอดใจแล้วครับนักเตะของเชลซีนี่ถอดใจแล้วนะแล้วยูไนเต็ดมาได้ลูกที่ 4 จากมาคัสแรดฟอร์ดในนาทีที่ 78 ซึ่งลูกนี้เนี่ยกองหลังเชลซีครับ ชาโรบ้านี่จ่ายบอลเสียแล้วโดนตัดบอลได้กลายเป็นทางมาคัสแรดฟอร์ดได้ยิงแบบจอๆส่วนเชลซีมาได้ลูกตีไข่แตกในนาทีที่ 89 นะครับจากทางตัวสำรองอย่างเจ้าฟีลิกนะแล้วเป็นเขาเรียกว่า connection ของตัวสำรองเลยฮาคิมซีเยกกับเจ้าฟิลิกหลายๆคนเห็นรายชื่อบอกใช่เหรอพี่ฮาคิมซีเยกกับเจ้าฟิลิกเป็นตัวสำรองเหรอใช่ <laughs> ใช่นะครับสุดท้ายจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาชนะไป4-1 ส่งผลให้เวลานี้นะครับเตะ37 นัดเท่ากันหมดแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี72คะแนนอยู่อันดับ3นำหน้านิวคาสเซิลอยู่2คะแนนซึ่งนัดหน้ายูไนเต็ดได้เล่นในบ้านเจอกับทางฟูแล่มถ้ายูไนเต็ดชนะยูไนเต็ดพวกเขาจะครองอันดับ3ทันทีนะโดยไม่ต้องไปรุ้นผลของทางนิวคาสเซิลนะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับส่วนตัวที่น่าสนใจจริงๆอันดับแรกเลยซานโตสครับแอนโทนีซานโตสล่าสุดผลสแกนยังไม่ออกแต่เป็นการคาดการณ์ของทางทีมแพทย์สโมสรซานโตสปิดฤดูกาลนี้น่าจะแล้วนะเพราะว่าล่าสุดทีมแพทย์บอกว่าแอนโทนีซานโตสเองเนี่ยมีปัญหาบริเวณกล้ามเนื้อหุ้มบริเวณต้นข้อเท้าแล้วตอนนี้ยังรอผลว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับอาการของกระดูกด้วยหรือเปล่าซึ่งการคาดการณ์ของทีมแพทย์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองบอกว่าน่าจะต้องพักราวๆ 3-4 สัปดาห์ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นทางตัวซานโตสน่าจะจบแน่นอนสำหรับฤดูกาลนี้นะครับต้องยอมรับว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะครับเพราะว่าแอนโทนีซานโตสเองในหลายๆนัดอาจจะ ใช้โอกาสเปลืองเล่นบอลดูหงุดหงิดหน่อยแต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็การเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆมันก็ช่วยยูไนเต็ดได้ในหลายๆจังหวะนะถ้าเป็นอย่างนี้นี่ ยูไนเต็ดเองเหนื่อยแน่นอนครับ เพราะว่าพอขาดซานโตสไปมันก็จะไปโหลดที่ทั้งซานโชกานาโชหรือมาคัสแรดฟอร์ดนะ ถือว่าเดี๋ยวต้องดูนะครับ เพราะว่าแมนยูเองยังเหลือโปรแกรมอีก 2 นัด คือนัดที่เจอฟูลแลมในโอลด์แทฟฟอร์ด แล้วก็นัดชิง FA ครับกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายแต่ก็ไม่แน่ครับ ยังพอมีเวลาวันนี้วันที่ 26 เราชิงกันวันที่ 4 อีกประมาณ 8-9 วันอะไรก็เกิดขึ้นได้เผื่อเขากลับมาได้ อะไรอย่างนี้นะ ถือว่าได้อยู่ได้ครับ เรามาดูสถิติหลังเกมของคู่เชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยดีกว่าครับ เชลซีอย่างที่บอกตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะครับว่าเชลซีในชุดนี้เขาเล่นดีนะ เชลซีเองมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ดีกว่าครับ มีโอกาสยิงนอกกรอบมากกว่า ยิงเข้าเป้าอาจจะไม่ได้เยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เชลซีในชุดนี้เองค่อนข้างน่ากลัวเพราะอะไรหนึ่งคือเรื่องความสดเลย เชลซีมีการพาบอลไปในพื้นที่อันตรายมากกว่าจำนวนการส่งในพื้นที่อันตรายมากกว่า แล้วที่สำคัญความแม่นยำในการส่งของเชลซีเหนือกว่ายูไนเต็ดอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ยูไนเต็ดเองเป็นผู้ชนะ แล้วเหนือกว่าทางเชลซีนั่นคือเขาเรียกว่าความแม่นยำในการวางบอลยาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเมื่อวานนี้เนี่ยจะบอกว่าเล่นดีขนาดนั้นก็ไม่ขนาดนั้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเล่นได้ในมาตรฐานไม่ได้ดีเวอร์อะไร แต่เชลซีเองดันมีข้อผิดพลาดที่ค่อนข้างเยอะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันไหนที่พวกเขาสามารถ create แดนกลางได้หนักๆ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองสามารถเขาเรียกว่า เซตบอลแดนกลางได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมพอเซตบอลแดนกลางได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนี่มันก็เลยกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพวกเขาก็สามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันพอเป็นอย่างเงี้ยข้อเสียอย่างเดียวของยูไนเต็ดเองถ้าเซตบอลตรงกลางไม่ได้เนี่ย จะทำยังไงแค่นั้นเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสิ่งที่จะต้องไปแก้ไขแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะทุกครั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถเซตบอลแดนกลางได้ริมเส้นของยูไนเต็ดจะเงียบทันทีเมื่อวานนี้ยูไนเต็ดเองเหมือนจะหวือหวานะครับแต่ในหลายๆจังหวะเราจะเห็นเลยครับว่าริมเส้นของทางยูไนเต็ดมันโดดเดี่ยวไว้หน่อยแล้วถ้าเจอทีมที่มีคุณภาพริมเส้นจัดๆเนี่ยเกมของยูไนเต็ดจะเงียบเลยนะครับแต่เมื่อวานนี้เราสามารถฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของทางเชลซีได้ค่อนข้างดีมันเลยกลายเป็นว่าเราเองก็ได้เป็นผู้ชนะไปในตัวแต่สถิติที่ออกมาเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยครับว่าสถิติของนักเตะเชลซีเองดูดีกว่าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำนะครับต่างอย่างเดียวคือจังหวะการจบสกอร์เท่านั้นเอง ถึงบอกเชลซีชุดนี้คือต้องทำบุญหน่อยคือโอกาสยิงจ่อๆยิงไม่ได้อะแค่นั้นเลยครับถ้าสมมติลองจินตนาการว่าถ้าเชลซีนำก่อน สนุกเลยนะผมบอกเลยรูปเกมนี่คนละม้วนเลยนะเพราะอะไรเชลซีรูปเกมดีจังหวะขึ้นบอลดีริมเส้นด้านขวานี่เอาลุกชอหัวไหมเปลี่ยนมาลาเซียลงมามาลาเซียยังไม่ไหวสุดท้ายเทนฮากต้องสลับวันบิซาก้ามาเล่นด้านซ้ายเพื่อรับเกมรุกของเชลซีโดยเฉพาะถึงบอกไงว่าถ้าโดนนำก่อนนี่คนละเรื่องนะแต่พอได้นำปุ๊บอะไรก็อย่างที่ว่าครับจังหวะบอลมันเข้าทางนะส่วนตัวนักเตะที่โดดเด่นสำหรับเมื่อคืนนี้ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเอาจาก3ตำแหน่งนี่ชัดเจนเลยครับถ้าเกมรุกเมื่อคืนเนี่ยต้องให้เจ้าคนนี้เลยครับเจดอนซานโชนะเจดอนซานโชในช่วงประมาณ30 นาทีแรกเนี่ยซานโชเองยังไม่มีผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแกเล่นด้านซ้ายจะเป็นการเข้ามาเชื่อมบอลกับอีริกเซนหรือคาเซมิโร่แล้วจ่ายให้กับทางบูโน่ซะส่วนใหญ่นะซานโชเองแทบจะยังไม่ค่อยมีบทบาทแต่หลังจากที่แอนโทนีซานโตสเจ็บแอนโทนีซานโตสเจ็บทางอีริกเทนฮากเลือกเอามาคัตแรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดแกเล่นซ้ายธรรมชาติครับแกอยู่ซ้ายอยู่แล้วซานโชต้องมาเล่นขวากลายเป็นว่าเจดอนซานโชเล่นดี การมายืนด้านขวาของเจดอนซานโชทำให้บอลของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดู smooth ขึ้นเยอะครับจังหวะต่อบอลกับทางคาเซมิโร่การเล่น one-two กับทางอารอนวันบิซาก้าหรือแม้กระทั่งการเล่นบอลทะลุช่องสวยๆกับคาเซหรือบูโน่เฟอร์นันเดสส่วนหนึ่งที่ทำให้เจดอนซานโชเล่นดีเพราะว่าในช่วงครึ่งแรกเจดอนซานโชแกเจอกับทางเซซ่าอัสบูนเกตาซึ่งแกเป็นแบ็ครับอาชีพแต่หลังจากที่เปลี่ยนมาเล่นขวาเนี่ยแกไปเจอกับทางเรวิสฮอลซึ่งไอ้ตัวนี้มันเป็นมิดฟิลด์มาก่อนมันจะไม่ได้รับอาชีพขนาดนั้นจังหวะพลิกตัวจังหวะวิ่งตามเนี่ยเขาจะไม่ได้เร็วเหมือนทางอัสบูนเกตามันเห็นได้ชัดว่าพออย่างนั้นปุ๊บแล้วลูกที่2นี่ต้องยอมรับว่าใจดุจมหาสมุทร เปิดให้กับทางมาซือยาวจริงจอถ้ามาซือยาวลูกนั้นยิงไม่ได้อีกนี้คือเรื่องใหญ่นะแล้วหลายๆจังหวะครับที่ซานโชสามารถสร้างสรรค์เกมได้ต้องยอมรับว่าท่านในเกมรุกเมื่อวานนี้เจดอนซานโชโดดเด่นกว่าทั้งมาซือยาวมาคัตแรดฟอร์ดแล้วก็ทางบูโน่เฟอร์นันเดสด้วยความนิ่งแล้วการพาบอลพ่อแกไปเล่นด้านขวาแกถนัดขวามุมมันกว้าง แกไม่ต้องพยายามเลี้ยงเพื่อบีบตำแหน่งตัวเองเลยนะพอเวลาแกออกขวาปุ๊บพื้นที่ค่อนข้างเยอะถือว่าเมื่อวานนี้เจดอนซานโชเป็นอะไรที่ผิดคาดเหมือนกันนะครับเพราะปกติซานโชเองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาทุกครั้งที่แกเล่นกับอารอนวันบิซาก้าแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่เมื่อวานนี้ผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับจัดให้เลยนะส่วนแผงแดนกลางไม่พูดถึงไม่ได้ครับคาเซมิโร่ครับผู้ชายคนนี้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับคาเซมิโร่เอง1ประตู1แอสซิสต์แล้ว1เขาเรียกว่า 1 การ control คือคาเซมิโร่เมื่อวานนี้เนี่ยคือเป็นทุกอย่างตามจริงอะคาเซมิโร่ควรเป็นกัปตันทีมด้วยเพราะอะไรถึงพูดอย่างนั้นคาเซมิโร่เองเป็นนักเตะที่มี Impact ในทุกแดนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจังหวะเก็บบอลในแดนกลางอีริกเซนเล่นง่ายก็เพราะคาเซมิโร่บูโน่เล่นง่ายก็เพราะคาเซมิโร่คู่เซนเตอร์อย่างวารานลินเดเลิฟป้องกันได้ดีเล่นเกมรับได้ดีก็เพราะคาเซมิโร่คาเซมิโร่จะมีบทบาทแล้วเมื่อวานนี้เขาทำประตูแล้ว ลูกที่ให้ซานโชนี่โอ้โหเจ็ดเคคือ ยกแบบยกอย่างกับซินเนดีซีดานต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยเอาทั้งโฟฟาน่ากับชาโลบ้านี่เหวอแดกคือยกหายเลยครับลูกนั้นคาเซมิโร่ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้คาเซมิโร่ยิงประตูได้บ่อยครั้งคืออะไรเพราะว่าคาเซมิโร่เขามีความขยัน ตำแหน่งที่แกยืนหรือจุดที่แกยืนคาเซมิโร่เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็จริงแต่เวลาแกยืนในเกมรุกแกยืนอย่างกับหน้าต่ำเวลาแกยืนในเกมรับแกยืนอย่างกับตัวเซนเตอร์ตัวที่3คือเป็นทุกอย่างถึงบอกว่านี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าจบฤดูกาลแบบนี้เนี่ยคาเซมิโร่น่าจะเป็นการซื้อตัวที่น่าจะคุ้มที่สุดในรอบ 7-8 ปีของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยผลงานเมื่อวันนี้การันตีทุกอย่างครับว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมเลยนะโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นอย่างนั้นครับเพราะอะไรเพราะว่าในเกมเนี่ยคาเซมิโร่เองถือว่าเป็นนักเตะที่แทบจะใกล้คำว่า 100% ของการโฟกัสกับเกมมากที่สุดครับนักเตะหลายๆคนแม้กระทั่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสเองหลายๆจังหวะอารมณ์ยังหลุดการโฟกัสตำแหน่งยังหลุดการวิ่งเข้าหาบอลยังหลุดแต่คาเซมิโร่ไม่แสดงให้เห็นเลยถ้าใครดูในถ่ายทอดสดจะมีจังหวะหนึ่งครับที่การจ่ายบอลของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลุดออกข้างแล้วอารอนวันบิซาก้าหยุดวิ่งไม่ยอมวิ่งคาเซมิโร่หลังจบเกมเขาออกมาให้สัมภาษณ์เลยครับว่าเราจะไม่หยุดวิ่งจนกว่าบอลจะออกเนี่ยนะครับถือว่านี่คือ character ของผู้นำอย่างแท้จริงไม่แน่นะฤดูกาลหน้าเขาอาจจะได้เป็นกัปตันทีมก็ได้นะถือว่าได้เลยนะครับส่วนบูโน่เองถ้าไม่ติดเรื่องโวยวายนี่เอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อนนะส่วนเกมรับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องยกให้วารานเลยครับเมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่า ริมเส้นของยูไนเต็ดอาการค่อนข้างหนักครับเพราะว่าลุคชอเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าในช่วงเวลาแรกลุคชอโดนถลุงยับเลยนะการขึ้นบอลของมูเดเก้เอยเติมของเซซ่าหรือแม้กระทั่งการจ่ายบอลสวยๆของทางเอนเซอร์โฮนันเดสเองเนี่ยทำให้ลุคชอนี่เป๋เลยครับลินเดเลิฟเองเมื่อวานนี้ ด้วยความที่ว่าเชลซีแกเล่นระบบ 4-3-3 การตัดจังหวะแรกจะมีผลเสมอถ้าเซนเตอร์สามารถตัดจังหวะได้ดีแต่เมื่อวานนี้การเข้าบอลจังหวะแรกของลินเดเลิฟพลาดบ่อยครั้งต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับการยืน line up การตัดตำแหน่งของทางลินเดเลิฟพลาดบ่อยครั้งแล้วเกือบเสียประตูแต่โชคดีว่าเชลซีเองในหลายๆจังหวะไม่สามารถทำได้แค่นั้นเองเลยกลายเป็นว่าวารานครับซึ่งด้วยสไตล์ของแกเนี่ยแกเป็นสายซ้อนธรรมชาติอยู่แล้ว แกไม่ใช่เป็นสายเข้าจังหวะแรก มันเลยกลายเป็นว่าวารานสามารถมาซ้อนจังหวะความผิดพลาดของลินเดเลิฟได้หลายจังหวะ ซึ่งถามว่ามันโดดเด่นขนาดนั้นไหม ถ้าเทียบกับลินเดเลิฟแน่นอนนะส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ต้องยอมรับครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยไม่สามารถโหลดหรือ delay จังหวะเกมบุกของทางเชลซีได้เลย หลาย ๆ จังหวะขนาดอารอนวานบิซาก้าเมื่อวานนี้เจอมูลิตเข้าไปมีร้องเหมือนกันนะวานบิทบอกไปกับมันนี่เหนื่อยจริง ๆ หลาย ๆ จังหวะวานบิทมีหลุดเหมือนกันนะครับ ถือว่าเมื่อวานนี้เกมรับของยูไนเต็ดไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้เลือกก็น่าจะเป็นทางตัววารานนั่นแหละ ส่วนตัวที่ เขาเรียกว่า Man of the Match คงไม่ใช่ใครที่ไหนคาเซมิโร่นี่แหละ คาเซมิโร่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในจุดนี้เลยก็ว่าได้ครับ เราอย่าลืมว่าช่วงที่ขาดคาเซมิโร่ไปเกมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาการค่อนข้างหนักนะค่อนข้างหนักนะครับ ถือว่าสุดท้ายพวกเราได้พื้นที่ยูฟาแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เหมือนพี่สุบินเขาอัปเดตมาให้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเข้าพื้นที่ยูฟาแชมเปี้ยนลีกในอันดับไหนก็แล้วแต่จะได้อยู่ที่โถ 2 นะ โถ 1 เป็นของทางแมนซิตี้ครับโถ2เนี่ยเป็นของแมนยูส่วนโถ 3 เป็นของอาร์เซนอลและโถ 4 เป็นของนางนิวคาสเซิลนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเรียกอะไรผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเขาเรียกอะไร rate ของเขานั่นแหละ ส่วนลิเวอร์พูลกับไบรตันก็เป็นแน่นอนครับ พวกเขาไปยูโรป้านะครับลิเวอร์พูลเองไม่สามารถลุ้นขึ้นมายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยคะแนนที่ห่างกัน 4 คะแนน พื้นที่ยุโรปนี่วัดกันหมดเหลือแค่คู่เดียวที่จะลุ้นกันจริงๆ คือคู่แอสตันวิลล่ากับสเปอร์เพราะ 2 ทีมนี้เหลือ 1 คะแนน คะแนนห่างกันคะแนนเดียว วัดกันนัดสุดท้ายเลยครับว่าแอสตันวิลล่ากับสเปอร์ใครจะได้ไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ถือว่าวันนี้ก่อนเกมนะครับ ตัดคะแนนมาให้สนุกสนุกนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเลยนะ แล้วก็เป็นเกมแห่งจิตวิทยาเลยครับยูไนเต็ดเองสถิติในบ้านพวกเขายังถือว่าใช้ได้ ส่วนเชลซีดูดีซะเหลือเกิน โดยส่วนตัวผมยังเชื่อมั่นว่าเชลซีฤดูกาลหน้ามันมาแน่นะ เพราะอะไร นักเตะแต่ละตัวมันดีจริง ๆ สภาพร่างกายอายุมันขาดแค่ว่า ตอนนี้จะเอาใครมาประกอบจิ๊กซอว์ตัวนี้แค่นั้นเชลซีแทบจะไม่ต้องซื้อตัวเพิ่มเลยนะ แต่ละตำแหน่งเนี่ยมันได้เลยอะ่ะ น่ากลัวครับผมว่าเชลซีฤดูกาลหน้าได้ทางโปเชติโนมาเนี่ยแน่น่ากลัวแน่นอนนะครับ ส่วนของสุดสัปดาห์นี้เนี่ยวันนี้วันศุกร์มันไม่มีนะครับ สุดสัปดาห์นี้เนี่ยมันแยกเป็นนัดสุดท้ายเลยนะครับ วันเสาร์เนี่ยคือนัดสุดท้ายของทางบุนเดสลีกาตัดสินแชมป์ระหว่างมาทางตัวดอร์ทมุนด์กับทางบาเยิร์นส่วนวันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์ก็เป็นนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกซึ่งในโซนหัวตารางมันไม่มีอะไรลุ้นแล้ว ถ้าตัวจะลุ้นจริงๆ คือตกชั้น เลสเตอร์ซิตี้ลีดยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันครับ 3 ทีมนี้เอาแค่ 1 ทีมเพื่อเลื่อนชั้นนะ เอ้ยไม่ใช่เพื่อเลื่อนชั้น เอาแค่ 1 ทีมเพื่ออยู่รอดอีก 2 ทีมต้องตกชั้น เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวทำรายละเอียดก่อนเกมให้นะครับสำหรับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเพราะนี่คือคุยก่อนเกมกับทัพปีศาจแดงสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม หวังว่านัดหน้าเทนฮากมันจะ drop ตัวสำรองเล่นกับฟูลแลมนะ กลัวเทนฮากมันเอาตัวจริงลงเหลือเกิน <laughs> แรดฟอร์ดแม่งแทบจะวิ่งไม่ไหวอยู่แล้วนะ